สวัสดีค่ะ ลูกปัดค่ะ คณะนิเทศศาสตร์ศิลปะการแสดงชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Challenger เมืองทองธานี ท่านผู้ชมอย่าคิดนะคะว่าที่นี่คือประเทศอินเดีย แต่นี่คือธีมของงานที่มีชื่อว่า e Fat Fest นักสนายจ๋า ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน งั้นเดี๋ยวตามลูกปัดเข้าไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Oh, sungguh terdengar bukan igauan.
นี่เป็นอีกหนึ่งบูธนะคะ ที่ภายในงานจัดไว้ให้ท่านผู้ชมได้มาร่วมถ่ายรูปกัน ซึ่งภายนอกของตัวรถเนี่ยจะถูกเพ้นท์ด้วยลายที่เข้ากับธีมของงานค่ะ
Melarang dalam senyuman, malam mengemping terang cahaya.
ป้ายด้านบนนี้นะคะ จะเป็นผู้สนับสนุนของงานนี้ ซึ่งมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยค่ะ
Dalam bayangan diri memandang pinta berteman.
นี่ค่ะแผนผังของงานและเดี๋ยวลูกปัดจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบูธของ Imagine นะคะ ไปดูกิจกรรมข้างในกัน ไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะตอนนี้ลูกปัดอยู่ที่บูธ Imagine แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถามผู้รู้กันดีกว่าว่ากิจกรรมเป็นยังไงค่ะ
สำหรับบูธนี้นะคะสำหรับคนที่มีไอเดียสร้างสรรค์นะคะ เรามีสีมีลิปสติกมีทุกอย่างให้มีสำหรับ ลงไอเดียดีๆ ลงบนกระดาษแผ่นนี้ซึ่งยาวกว่า 1 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งสมุดเล่มนี้ค่ะ เรามีแจกให้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งสมุดเล่มนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่มีไอเดียสร้างสรรค์และต้องการอยากจะประกวด เราก็สามารถวาดไอเดียลงในนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องวาดภาพ เราสามารถถ่ายภาพได้หรือไม่ก็เราจะแต่งกลอนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มีไอเดียอะไรเขียนมาได้หมดเลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสำหรับ ผู้ที่ชนะใจกรรมการ รางวัลใหญ่ 30,000 บาทเป็นของคุณเลยใช่
โอ้ มากมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ หรือไม่ก็ รางวัลย่อยอีก 10 รางวัลค่ะ
ค่ะ
ก็รางวัลละ 5,000 บาท
นี่ก็คือว่าใครมีไอเดียเจ๋งๆ
ใช่ค่ะ
ก็คือวาดลงไปนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ส่งได้เลยค่ะ นี่ให้
อ๋อขอบคุณค่ะ
สำหรับ ให้คุณลูกป่านนี่เอาไป บรรจงตกแต่งให้สวยงามตามใจเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ งั้นเดี๋ยวลูกปัดไปตกแต่งเลยดีกว่า ไปกันเลยเร็วๆๆๆ
Antan bertingkah sahut-sahutan, si anak muda pandang-pandangan, tua melarang dalam senyuman, malam mengemping terang cahaya, riuh sekampung asyik bersenda, walaupun datang dalam bayangan, diri Pinta berteman.
ค่ะและนี่ก็คือผลงานของลูกปัดนะคะ สวยไหมคะ
ค่ะสำหรับนะคะผู้ที่เป็นคนออกไอเดียบรรเจิดนี้นะคะ ก็อยู่ตรงนี้กับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะพี่โอ
ค่ะ พี่โอค่ะ
แล้วเป็นไงคะทำไมถึงแบบว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะทำในคอนเซ็ปต์ Fill the Blank ครั้งนี้คะพี่
คนเรามันเก็บกดค่ะ
อืม
คือมันแบบมีไอเดียเยอะ มีจินตนาการเยอะ มันไม่มีที่ปล่อย คนไทยมันชอบปล่อยของอะค่ะ
ใช
คราวนี้ปกติเนี่ยเขาปล่อยกันเนี่ย
่
มันก็แบบทำไปก็ไม่มีใครรู้
อ๋อ
พี่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราไม่ทำพื้นที่ที่มันแบบ สมมติว่าคุณปล่อยของที่นี่แล้วพี่ก็ตีพิมพ์คุณลงใน magazine อย่างจริงจังแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ลงในเว็บไซต์อะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคนส่งมา 1,000 เล่ม มันก็มีงานให้เห็น 1,000 เล่มนั่นแหละอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็รวมถึงบูธแห่งนี้
ใช
ก็คือเป็นเหมือนกับขนาดย่อมนะคะให้ผู้ที่มาร่วมในงาน
่
Fat เนี่ยเพราะว่าเด็กเด็กเด็กส่วนใหญ่ที่มางาน Fat เนี่ยค่อนข้างที่จะแบบว่าเป็นผู้ที่อยากปล่อยของนิดนึงนะคะ ก็ให้มาปล่อยกันได้มีการประกวดมีอะไรไหมคะพี่อ๋อ
ใช่ค่ะ ก็อย่างภายในงานเนี่ยค่ะณเริ่มแรกเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือน competition นิดนึงก็คือไอ้สมุดเล่มเนี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าถ้าเกิดใครทำแล้วส่งมาใช่ไหมคะเติมไอ้ตัว blank book ตรงนี้ให้เต็มแล้วก็ส่งมาหาเราแล้วก็เราก็เลือกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยเขาก็คนชนะก็ได้30,000
อืม
บาท
30,000 บาทนะคะ
พร้อมการตีพิมพ์ผลงานนะคะ
ตีพิมพ์ผลงานคือตีพิมพ์ในเล่มนี้ด้วยใช่ไหมคะแล้ว
ตีพิมพ์ใน magazine เล่มต่อไปของเรา
อ๋อในเล่มต่อไปใช่ไหมคะแล้วที่ในเว็บไซต์อะค่ะพี่โอ
นะคะ ใช่ ใช่ ในเว็บไซต์เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดไอตัว blank book ตัวเนี้ยได้
อ๋อ
แล้วก็ทำส่งมาหรืออัปโหลดงานส่งมานะคะ ผ่านเว็บไซต์ พอแบบว่าผู้ชนะก็เหมือนกัน มันก็จะรางวัลที่หนึ่งก็30,000 บาท แล้วก็มีอีก5,000 บาทอีก10รางวัลนะคะ
อ๋อ แต่คือตอนนี้คือไม่จำกัดอายุใช่ไหมคะใครก็ได้อายุเท่าไหร่ก็ได้อยากจะโชว์ความสามารถก็ได้คุณพ่อคุณแม่
ไม่จำกัดอายุไม่เลย ใช่ สถานศึกษาไหนก็ได้ค่ะ
ใช่สถานศึกษาไหนไม่จำเป็นต้องเป็นมากรุงเทพอย่างเดียวก็ได้นะคะในเว็บอะไรคะพี่โอนี่
ใช่
Imagine
www.imaginebangkok.com ค่ะ
ใช่แล้วค่ะค่ะก็วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่โอบมากๆเลยนะคะที่ทำสิ่งดีๆให้กับวัยรุ่นได้มาปล่อยของกันนะคะขอขอบคุณพี่โอบมากนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ค่ะ ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเพื่อนต้นเดอะสตาร์สวัสดีค่ะแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับเพื่อนเนยเซนยอริต้า
แนะนำตัวก่อนนะคะ
สวัสดีครับต้นเดอะสตาร์ครับผม
ค่ะก็วันนี้ต้นมาทำอะไรคะ
อ๋อก็มาเยี่ยมชมบูธของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เป็นไงบ้างคะ
ได้ข่าวเขาบอกว่าให้มาปล่อย ผมรู้สึกดีนะ เพราะว่าถ้า สมมุติแล้วเด็กๆอ่ะผมเชื่อได้ว่ามีจินตนาการเยอะมาก แต่ส่วนมากผู้ใหญ่นั่นแหละเป็นคนตีกรอบให้เด็ก
ใช่ค่ะ อืม
แต่คราวนี้ผู้ใหญ่เราเปิดโอกาสนะมหาวิทยาลัยเราใช่ไหมเป็นมหาวิทยาลัยแห่งจินตนาการ
ใช่มหาวิทยาลัยเราคุณต้นก็เรียนมากรุงเทพเหมือนกันถูกไหมคะใช่แล้วก็จบที่นี่
เราก็จบที่นี่นะเราก็รู้สึกว่า พอเขา มีเปิดโอกาสให้เด็กๆอย่างเงี้ยก็ดีกว่าที่ เด็กจะเอา จินตนาการไปทำอย่างอื่นอ่ะเหมือนกับไปเพ้นตามกำแพงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขามีไม่ใช่ว่าแค่ในนิตยสารนะเขามีเว็บไซต์ด้วย
ใช่ ใช่เว็บไซต์ก็คือนี่ค่ะ imaginebangkok.com
อ่า เดี๋ยวจะไปปล่อยแล้วเงี้ยขออนุญาตไปปล่อยแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตไปปล่อยกันนะคะแต่หนูอยากไปห้องน้ำมากกว่า
Sementara entah esok lusa kembali semula.
ค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้าของเว็บใหม่ของเรา Imagine นะคะสำหรับท่านไหนที่มีความคิดสร้างสรรค์หรืออยากจะ Creative ผลงานของตัวเอง ก็สามารถผ่านเว็บได้โดยตรงเลยที่ www.imaginebangkok.com นะคะ และอย่าลืมแวะเข้ามาชมกันเยอะๆนะคะ
Igawan antan bertingkah sahut-sahutan si anak muda.
ตอนนี้ลูกปัดก็อยู่กับพี่คนหนึ่งนะคะ ที่มาร่วมกิจกรรมในบูธ Imagine ของเรานะคะ
รู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ เพราะว่าทุกคนได้มีส่วนร่วมกับงานนี้ครับ
ค่ะแล้วมีความคิดยังไงเอ่ยถึงได้ create ออกมาเป็นเล่มนี้ค่ะ
ก็ จริงแล้วทำให้เพื่อนนะครับ เพื่อนแบบเพื่อนไม่ได้มาด้วยก็อยากให้เพื่อนได้เห็นว่าเราทำงานนี้ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ก็คือสื่อถึงเพื่อนเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
กิจกรรมในงานเป็นยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้างคะ
สนุกมากเลยครับ คนเยอะแยะหมดเลย มีคนหลากหลายมากเลยครับบูธอลังการมากเลยครับ
ก็ดีค่ะเพราะมีคนมาทำสมุดเยอะแยะเลยอะค่ะ
ความคิดที่ออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้คิดยังไงถึงออกมาเป็นรูปนี้คะ
คือเป็นของแนวๆเจ๋งๆเข้ามาอยู่ในหนังสือเล่มเดียวครับ ให้คนได้เห็นได้อ่านเยอะแยะครับ
ก็เอามาเติมแต่งเรื่อยๆติดติดไปเรื่อยๆ
Mari adik, mari abang.
ค่ะ ตอนนี้ลูกปัดก็อยู่กับพี่ที่มาร่วมงานบูธ Imagine ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่อะไรคะ
ชื่อเป็กครับ
ค่ะ แล้วคอนเซ็ปต์ของที่พี่เป๊กวาดรูปไปนี่เป็นรูปอะไรบ้างคะ เป็นยังไงบ้าง
อ๋อส่วนมากก็เป็นรูป คนที่เข้ามาดูในงานแล้วก็จินตนาการที่เกิดจากงานวันนี้ครับ
ค่ะ ส่วนมากจะเป็นรูปอะไรคะ
ก็เป็นรูปที่แบบว่าบ่งบอกถึงความสุขแล้วก็ เป็นแนวนามธรรมซะส่วนใหญ่ครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณพี่เป๊กมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Abang, kecil besar tua muda, mari sama kasih sayang. Moga hidupkan bahagia, walau jauh walau dekat, sama-sama.
กำลังสนุกอยู่พอดีเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้งานใกล้จะเสร็จสิ้นลงแล้ว เอาไว้ครั้งหน้าถ้า Imagine มีกิจกรรมสนุกๆ ลูกปัดจะนำมาฝากท่านผู้ชมอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ